อ่าเบิ่งหมองปล่อยน้ำได้ก่อน นี่มันก็สิออกมาเป็นผลงานประมาณนี้นะครับ ผมมันสิไปทางอิหยังล่ะนี่ สี่สิบปุ่นแล้วมั้ง ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เกษตรทดลองนะครับอ่าครับคลิปนี้ก็ นี่ครับ หลายคอมเมนต์ก็อาจสิเห็นบ่ชัดเนาะว่าเป็นจังไดลางเทื่อก็เอาปากเว้าก็บ่คือตาเห็นเนาะนะครับอ่ะครับก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้นำเด้อนะครับก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งช่องน้อยๆช่องนี้นะครับ ก็ขอย้ำไปก่อนเด้อครับคลิปที่ผมจัดสร้างขึ้นนี้ มันจะใช้บ่ได้กับ พื้นที่ของทุกคนนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าดินเฮาเป็นจังไดนะครับ เออไอ้ที่ผมเฮ็ดไปนี่บางเทื่อเอาไปเฮ็ดตามมันบ่เป็นคือที่ผมเฮ็ดก็มีลางเทื่อนะแต่ว่าตัวนี้ผมใส่กับ พื้นที่ผมมันได้ผลเนาะก็เอาเป็นว่าเบิ่งเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเออเพื่อปัญหามันดินมันตรงกันนะครับหรือว่าไปปรับใส่เอาก็ได้นะครับ อ่ะตัวนี้ก็เขาที่ผมลกมาให้เบิ่งประมาณเดือนกว่า นี่ก็เขาเดือนกว่าจากสามเม็ดนะครับจากสามใน มันบ่แม่นสามสิบแล้วครับมันสี่สิบปุ่นเด้อนี่เบิ่งเด้อ นี่ครับ นี่นี่ก็เขานี่อีกก้อหนึ่ง อายุสำคัญเดือนหนึ่ง นี่ครับ กาตอนแรกมันก็เป็นแบบนี้แหละ นะครับนี่ตอนแรกเป็นแบบนี้เลย นี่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 มันเป็นแบบห่างๆแบบนี้แหละตอนแรก แล้วคราวนี้น้ำมันบกนะครับน้ำบกไปประมาณโอ้ เกือบเดือนหนึ่ง มันก็ออกมาเป็นหนึ่งสี่นะครับเออมันก็ออกมาเป็นหนึ่งสี่เพราะยังเพราะว่าน้ำมันอันนี้ อ่ะคลิปนี้เดี๋ยวผมสิให้เห็นภาพชัดๆเลยว่า ไอ้เฮ็ดแนวใดเราน้ำขังแนวใดแล้วก็มองน้ำแซ่หลายกับมองน้ำแซ่หน่อยต่างกันจังใด นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้เบิ่งกอเขาแบบชัดๆเบิ่งหากครับอู้แน่นแต่ใหญ่นะครับใหญ่มาทุกต้นนี่ใหญ่มาทุกต้นแต่อันที่จริงมันก็แตกกอเกินโพดเนาะเออแต่ตามผมแนวเบิ่งว่ามันก็เกินโพดเนาะ เออ ผมก็บ่น่าเชื่อว่ามันสิแห้งบัดนี้นะมันมันมันจีกบ่ออกเลยครับมันแน่นเลยเพราะว่ามันมันจ้ำมันจุ่มกันอยู่เลยเนาะ นี่ครับจีกบ่ออก แล้วต้นใหญ่ล่ะต้นบ่ทันก้มดอกนี่ยังยังเป้อยู่ยังเป้ เดี๋ยวสิเอาไปดำสามนะครับดำสามตัวใดที่มันบ่เกิดนะครับมันก็มีมั่งอยู่ นี่ครับ กอใหญ่ กะตะไคร่นะครับเขาก็ตะไคร่ เออเนี่ยให้เบิ่งสัดๆนะครับนี่ เขาก็ตะไคร่ <laughs> เขาตะไคร่นะครับ ก็เบิ่งกับเบิ่งดีๆกับว่าตะไคร่นะครับอ่ะเขาเรื่องเลย อ่ะเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับ ว่า ขังน้ำจังใดแล้วก็มองน้ำหลายกับมองน้ำน้อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมเอาเร็วๆเลยเดี๋ยวสิคนเบิ่งสิรำคาญคือว่าเนาะ นี่มองน้ำหลายครับ นี่มองน้ำหลาย สังเกตเบิ่งมองน้ำหลายเด้อครับนี่มองน้ำหลาย ไอ้มองที่ผมจะให้เบิ่งคือเฮ็ดพร้อมกันมือเดียวกันนะครับ อ่าแล้วคราวนี้มองนี้มันเป็นหลุมลงนะครับมองน้ำหลายบ่ได้ดันดินออกนะครับ เออแต่ว่าฟังพุ่นนะเอาดินออกฟังพุ่นเอาดินมาปั่นกันแท้นะแต่ฟังนี้ดินเดิมๆเลยนะครับแต่ว่าน้ำมันลึกนะครับนี่น้ำเกือบเกือบเกือบถึงหัวเข่านะครับ อ่าแล้วคราวนี้ผมสิให้ไปเบิ่งมอง มันสูงมองน้ำหน่อยมองน้ำตื้น อ่านี่หม่องน้ำตื้นเห็นบ่ครับหม่องน้ำตื้น อยู่ใกล้กันนะครับอยู่ใกล้กัน นี่เห็นบ่นี่หม่องน้ำลึกนะครับนี่หม่องน้ำลึก เหลือแต่ป้ายเขานะครับ แล้วหม่องน้ำตื้น เออแล้วเดี๋ยวผมสิพายางขึ้นเนินไปเรื่อยเนาะจนกว่าน้ำมันสิแห้งไปเลยเพราะหน้าผมมันเอียงหน้าหน้าแบบหน้าเดิมๆบ่ได้ปราบนะ เออหน้านี่เฮ็ดมาหกสิบ หกสิบปีสมัยพ่อใหญ่บ่เคยใส่รถไถมาปราบนะครับยกเว้นข้างบนพุ่น แต่หม่องนี้บ่เคยปราบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิพายางขึ้นเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับ ว่ายิ่งขึ้นโน่นไปเรื่อยๆยิ่งน้ำแห้งไปเรื่อยนะเขามันเปลี่ยนไปเรื่อยเห็นบ่ครับ เออนี่เห็นบ่ อ่ายิ่งขึ้นเนินไปยิ่งทึบไปเรื่อยเห็นบ่ครับนะน้ำน้ำหมดแล้วนะครับน้ำหมดแล้ว อ่านี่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 มันเริ่มแตกก็ดีละแต่ว่าข้อเสียคือมีหญ้าเนาะบ่คือหม่องมีน้ำนะครับหม่องมีน้ำนี่สิสิสะอาด บ่มีหญ้าแต่ว่า ข้อดีมันก็คือมันแตกกอ อ่าเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่ามันแตกกอ อีหลี อ่ะนี่ครับมันแตกกออีหลีนะครับ นี่แตกกออีหลี ตัวนี้คือผมให้เบิ่งแบบสัดๆเลยเนาะในพื้นที่เดียวกัน อ่ะเดี๋ยวผมสิพาลงน้ำใหม่บัดนี้ อ่ะมันมันสิเป็นคู่ไปนี่หม่องบ่มีน้ำนะครับหม่องมีน้ำเป็นคู่ไปเดี๋ยวผมสิพาลงน้ำใหม่บัดนี้ อ่าเดี๋ยวผมสิพายางลงลงน้ำใหม่เริ่มมีน้ำละมันนี่ แต่ว่าบ่แม่นว่ามีน้ำบ่แตกกอได้ครับแตกกอแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าให้น้ำมันสูงเกินเนาะ สักประมาณสิบห้าเอ้ยสิบถึง สิบถึงยี่สิบเซนนี่ก็น่าน่าจะแตกกออยู่นะครับก็น่าน่าจะพอได้อยู่ แต่ว่าถ้ามันท่วมเหลือแต่ปลายเลยนี่ตัวนี้บ่ครับบ่แตกกอสำหรับหน้าผมเด้ขอย้ำว่าสำหรับหน้าผม อ่าผมเริ่มเริ่มลงน้ำแล้วครับ เริ่มลงน้ำแล้ว อ่ายางลงน้ำแล้วนี่ตอนนี้ลงน้ำแล้วครับ นี่ลงน้ำเบิ่งเดี๋ยวเขาเขาแนะนำปลูกมือเดียวกันนะครับมองน้ำลึกอ่านี่เดี๋ยวผมยางในน้ำเลยน้ำลึกนะครับ ตัวนี้น้ำเกือบถึงหัวเขา อ่านี่ครับเบิ้งเบิ้งไปเรื่อยนะครับผมจะพายางไปเรื่อย นี่ครับ ต้องให้เบิ้งแบบนี้เลยเนาะถ้าเกิดถ้าเกิดเอาปากเว้าเอานี่มันก็บ่เห็นภาพนะครับ คลิปนี้พายางเบิ่งเลย อ่าเดี๋ยวพอพาขึ้นเนินไหมครับขึ้นเนินไหมบัดนี้ อ่าเริ่มเห็นนิดเลยเห็นบ่ อ่าน่าเริ่มเห็นนิดเลย เบิ่งเบิ่งมองมองที อยู่โคกครับมองอยู่โคกแบบว่าน้ำท่วมมั่งน้ำบกน้ำท่วมน้ำบกน้ำท่วมนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนี่มันจะเริ่มแตกกอเห็นบ่ครับ เออมองนี้มันใต้เดี๋ยวดำสามนะครับสามเอา น่ะเห็นบ่ นี่คือมอง มองทีมันเป็นโคกนะครับมันเป็นโคกมันเป็นคู่ไว้เนาะ เออแล้วหันมามองที่น้ำลึกว่านี่เอาลงน้ำลึกไหม อ่านี่ลงน้ำลึก นี่ครับลงน้ำลึกอายุดิอาอายุมือเดียวกันนะครับผมต้องเว้าเร็วๆนะเพราะว่า คลิปที่แล้วมี <laughs> มีกระเจ้าคอมเมนต์ไอ้ด่าหลายอยู่ว่าเว้ายาวโพดเนาะเว้าบ่เข้าเรื่องจักเทื่อนะครับเอ้า ตัวนี้มองน้ำหลายนะครับ นี่มองน้ำหลายแล้วคราวนี้ก็ นั่นมองน้ำหน่อยมองน้ำเป็นโคกนะครับเห็นบ่ อ่าให้เห็นกันแบบสั้นเลยหันหลังไหมเอ้า นี่ครับ นี่มองน้ำหลายเดี๋ยวไปมองน้ำหลายไปเรื่อย เออเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งโหลงหนึ่งที่ผมปล่อยน้ำออกหมดเลยว่า ตอนแรกมันเป็นจั่งซี้ล่ะแล้วตอนนี้มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ อ่านี่ก็มาดำสามนะมื้อนี้ผมมาดำสามเขานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาขึ้นโคก นี่ครับขึ้นโคกอ่านี่ครับ อ่าผมสิพายางเบิ่งแบบลักษณะนี้เลย นะครับ พายางเบิ่งแบบนี้เลยมันจังสิเห็นภาพเห็นผลเนาะว่า บ่ต้องอธิบายหยังหลายให้เบิ่งหม่องน้ำท่วมเดี๋ยวถ่ายคลิปผมสิพาไปเบิ่งหม่องมันท่วมคือเก่านะครับแล้วท่วมแห้งหม่องหัน หม่องหันปล่อยน้ำบ่ออกนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อ่าเบิ่งหม่องปล่อยน้ำได้ก่อน ตัวนี้คือปล่อยน้ำได้นะครับ โอ้ยเว้าเร็วหลายกับเมื่อยเนาะบัดนี้ <laughs> อ่ะนี่ครับยางไปนำเว้าไปนำ นี่คือหม่องปล่อยน้ำได้นะครับผลมันก็สิออกมาเป็นที่ ผมหยอดสี่สิบ สามสิบห้าถึงสี่สิบนะครับคูณเลยนะครับคูณสามสิบห้าถึงสี่สิบเซน ก็ผลที่ออกมามันก็ อ่ะแนมไปตามหล่องครับ เออก็ได้อยู่ นะครับได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไอ้หมองที่ว่าผมถ่ายเทื่อแรกเลยถ่ายคลิปเทื่อแรก ที่ว่า ไอ้หยัง ไอ้สามต้นเป็นสามสิบต้นนะครับ วานเป้ไปถึงไสล่ะ เอาหุ่นหญ้านะครับถามว่าเอาหุ่นหญ้าแบบใดก็คือถากเลยครับ ถากนี่ ต้นนี้น้ำมันท่วมนะเห็นบ่หญ้ามันเริ่มยุบนะครับ แต่ตอนนี้น้ำมันบกนะ น้ำมันบกเห็นบ่ผู้ใดที่อยู่ลุบน้ำมันก็สิไปอยู่ในหน้าที่ อยู่ต่ำกว่าหมู่นะครับหน้าผมนี่มันสูงเนาะมันเป็นขันบันได เห็นไหมครับมันเป็นขันบันไดหญ้านี่เริ่มตายแล้วครับ หญ้าต้นนี้บ่ต้องซีเรียสต้นนี้มันตายเองนะครับ นี่ อ่านี่ครับเห็นบ่ นี่ผลมันก็จะออกมาเป็นอย่างสี่นะครับ ผลงาน แกว่าผมแนะนำว่าคันผู้ใด บ่ขยันเอาหุ่นหญ้าก็น่าจะเฮ็ดบ่ได้เนาะ น่าจะเฮ็ดบ่ได้เพราะว่า ไอ้หญ้ามันสิขึ้นขึ้นดีกว่าข้าวหว่านเด้อครับมันเขาขึ้นขึ้นแบบกอใหญ่เลยล่ะกอหญ้านี่ นะครับมันสิต่างจากข้าวหว่านนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดมีเวลา มีเวลาถากหญ้าได้ ก็ ดีเลยครับดีแฮงกว่าข้าวหว่านผมผมรับประกันเลยดีแฮงกว่าข้าวหว่านถ้าผู้ใดมีเวลา เอาหุ่นหญ้านะเอาหุ่นหญ้าได้นะครับ นี่มันก็สิออกมาเป็นผลงานประมาณนี้นะครับ ผมสิลกแต่ว่าเฉพาะแต่หญ้าได้เห็นเป็นเครือนะแต่หญ้านี่ผมบ่สนใจเลย นี่หญ้าต้นนี้ผมบ่สนใจเลยผมปล่อยเลยให้มันยืนต้นจังซั่นล่ะ ในพักนึงมันก็หมอบลงนะครับนี่มันดอกเหลืองๆหน่อยเดี๋ยวมันก็หมอบลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหม่อง น้ำท่วมคือเก่านะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องน้ำท่วม นี่หม่องนี้มันปล่อยน้ำบ่ได้เห็นบ่มันแตกกอบ่ค่อยดีนะครับน้ำเพราะว่า มันอยู่อยู่หม่องร่องพอดีนะ เดี๋ยวผมพายางขึ้นเนินไปเลยนะครับนี่หน้ามันสิเนินมันสิเนินมันสินะครับ เออเดี๋ยวพายางขึ้นเนินไปเลย ยิ่งขึ้นเนินไปยิ่งแตกกอดี นี่ครับแต่ว่าหญ้าขึ้นตัวนี้น้ำกำลังมาแซ่ได้ประมาณสองมื้อนะครับ สองสามมื้อนี่พายุเข้านะครับ อ่าเดี๋ยวผมพายางขึ้นเนินไปเลยนี่มันเริ่มแตกกอเห็นบ่ครับแตกกออี อ่าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง มองที่ว่าปล่อยน้ำ บ่ได้เพราะว่า ไอ้มันเป็นบวกนะครับมันเป็นร่องนะครับปล่อยได้ก็บ่มานะครับ นี่เลย นี่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับหมองน้ำหลายๆ เออแต่ว่าตัวนี้มันก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะมันก็แล้วแต่ แต่ละคนนะแบบว่า ประสบการณ์แต่ละคนมันก็บ่คือกันแล้วก็หน้าแต่ละหม่องก็บ่คือกันนะครับผู้ลางคนก็ว่าบ่เกี่ยว มันก็แตกกอคือเอาน้ำหลายน้ำน้อยนะครับจักจักผมสิว่าจั่งใดคือกันเนาะก็จัก สิอธิบายจั่งใดแต่ว่ามันกับผมก็เว้าในถึงที่ของผมแล้วกันนะ อ่าเดี๋ยวผมสิพาย่างขึ้นเนินอีกนี่หม่องน้ำหลายเบิ่งหม่องน้ำหลายเด้อครับ นี่น้ำเกือบถึงหัวเข่านะครับ แล้วคราวนี้ผมสิพา ไปเบิ่งหม่องมันโน่นขึ้น ไอ้ปุ๋ยนี่เฮาก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเฮาบ่ใส่ปุ๋ยเลยมันก็บ่แตกกอเด้ครับเฮาก็ใส่ปุ๋ยแหน่ นะปุ๋ยเฮาก็ใส่เป็นปุ๋ยอิหยังก็แล้วแต่ตามใจเจ้าของเลยผม ใส่ปุ๋ยอิหยังก็เห็นแต่มันงามหมดเนาะ <laughs> จักสิว่าปุ๋ยใดดีผมก็อธิบายบ่ถูกคือกันนะครับ อ่านี่เริ่มขึ้นเนินมันก็เริ่มทึบเห็นบ่ครับนี่บ่มีน้ำเห็นบ่ นี่บ่มีน้ำแต่ว่าก่อเขามันก็ใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมบ่ทันได้เอาหุ่นหญ้าเนาะ เออบ่ทันมีเวลานะครับ มาเดี๋ยวพายางไป ของแรกเริ่ม นี่หมองน้ำลึกนะครับ อ่าแนมแนมไปเบิ่งหมองน้ำลึก นี่ครับเห็นบ่ อ่าในหมองได้น้ำตื้นมันก็แตกก้อนะครับหมองได้ตามตื้น นะครับผลงานที่ออกมาก็ประมาณนี้เลย นี่ละผลงานที่ออกมา ก็ได้รับความพึงพอใจสำหรับผมนะ ผมคิดว่า มันบ่แม่นสามสิบแล้วนี่เนาะ มันสิไปทางหยังล่ะนี่ สี่สิบปุ่นแล้วมั้ง สามสิบสี่สิบแต่มันใหญ่อยู่เด้ เนาะแต่มันใหญ่อยู่แต่ว่ามันก็แตกกอเกินโพดนะครับ เออแตกกอเกินโพดวังหันมันแรงนะครับนี่แรงใบใหม่เลย ใบใหม่ นะครับแต่ตอนนี้มันฟื้นหมดแล้ว นะครับ นี่ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่ง โอ้ยเมื่อยเนาะทั้งเว้าทั้ง ถ่ายคลิป ถือกล่องไปนำแล้วก็ย่างพาน้ำพาขี้ต้มไปนำนะครับ <laughs> หายใจบ่ทันเลยหายใจทางปาก อ่านี่ครับก็ ถือว่าปีนี้ผม พึงพอใจในระดับหนึ่งสำหรับข้าวหยอดนะครับ ข้าวหยอดที่ทดลองปีแรกแล้วก็ ไอ้เฮ็ดให้มันแตกกอเนาะโดยประสบการณ์ที่เจ้าของเห็นมานะครับ ผมขอย้ำด้วยครับผมบ่ได้เรียนเกษตรบ่ได้จบอิหยังมาบ่ได้มีหยังทั้งสิ้นนะครับ ผมใช้วิธีลองเอานะครับขึ้นชื่อว่าเกษตรทดลองเนาะผมก็ลองหาไปเรื่อยล่ะครับเออลองหาไปเรื่อยแบบนี้เป็นจั่งใดแบบนี้จั่งใด ขนาดใส่ปุ๋ยผมยังบ่ใส่ยี่ห้อเดียวเลยครับผมไปซื้อสมมุติว่าซื้อสามสอบจั่งซี้ผมซื้อสามยี่ห้อเชื่อบ่ครับ เออผมซื้อปุ๋ยผมยังบ่ซื้อยี่ห้อเดียวเลย ผมซื้อสามยี่ห้อ แล้วเฮ็ดนานี่ นี่ล่ะครับผมก็เปลี่ยนไปซุปีปีกายหว่านปีก่อนดำปีนี้หยอดอิหยังจั่งซี้นะครับเออปีหน้าก็สิหยอดถี่เข้าจั่งซี้นะครับลองถี่ลองห่างตัวใดดีกว่าอิหยังจั่งซี้นะครับ ก็เฮ็ดหาไปเรื่อย นะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง นะครับ อ่ะขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้นำเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ